นี่นะครับ ต่อด้วยแทนครับ KKC นะครับ วู้บินไปนะครับ ไปที่ Big Air 360 เป็นยังไงฮะ นี่นะครับ Over Smith ไปกับ JMNNB Dolly double peg hard 180 มึงง่ายจังวะเป็นไงโอ๊ตหน้าตึงมาตึงหาพ่อเหมือนนี่ เป็นไง เลนนี้แล้วเขายังไงฮะ แล้วก็ขึ้นเฉยๆแม่งเอ้ยเป็นไง โอ๊ยแม่งบอกรอบสุดท้าย
คำเตือน การปั่น BMX ผาดโผนในคลิปนี้ เป็นการกระทำที่เสี่ยงอันตราย แสดงโดยสตันท์แมนมืออาชีพ เป็นความสามารถเฉพาะตัว น้องๆ หนูๆ ที่ดูอยู่ ห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาด เพราะล้มแล้วมันเจ็บ ไม่เหมาะกับคนโลกสวย feel เด็กเมกาเข้าใจเปล่า จอบอ
โยแก๊งแก๊งวันนี้บรรยากาศงานซ้อมนะครับ เอ้ยอะไรวะเนี่ยการซ้อมไม่ใช่งานซ้อมนะครับผม แก๊งอย่างเยอะครับสวัสดีครับแก๊งแก๊งนี่ฮะชาวแก๊งเราโคตรเยอะโคตรใหญ่นะครับ ไปแล้วนะครับ JMNNB นะครับ เฮ้ยชูว่าปึ๊บเป็นยังไงฮะ แล้วต่อด้วยไวตีสวิตนี่ตีนตกทำส้นตีนอะไรล่ะครับ โอชปะเอ้ยเอาเว้ย เอ้ยเอาเว้ย เอ้ยเอาเว้ย อย่างเก๋าอย่างเก๋าเป็นไง
ไอ้เหี้ยหายใจไม่ทัน
พอโอเคไหม
<laughs> ได้อยู่เหนื่อย
โอเคไหม พอแล้วมั้งเอาอีกไหม จะได้เล่นอีกสักทีสองทีก็ได้ป่ะ นี่นะครับโอ้โหชาวแก๊งโคตรเยอะนะครับนี่ครับ KKC อุ้ยน่ารักเชียวนะไอ้สัตว์เอ้ย เอาเมื่อกี้หันไปไม่ทันนะครับน้องๆดูต่อนะครับพอดีถ่าย GoPro ไม่นานได้เอาโทรศัพท์ถ่ายนะครับ มันมืดไป ตีจากเชียงรายหุ้ย double peg crank flip นะครับผมสมิธนัว ดูต่อครับ นี่นะครับโอ๊ต KKC นะครับผม นี่ครับโอ้ feeble over ไปสมิธนะครับโอ้โหใช้ได้ ไม่เฟี้ยวนะครับไอ้ไม่ใช่เฟี้ยวนะครับโคตรเฟี้ยวไม่เฟี้ยวเฮียอะไรล่ะครับ นี่นะครับ feeble ที่ออก bar spin นะครับหน้าเท่ นี่นะครับ 180 bar นะครับ โอ้ แอคจัดไอสัตว์เอ้ยนะครับผม มาแล้วครับรุ่งเรืองพามีนะครับ feeble นะครับ นี่นะครับต่อด้วยแทนครับ KKC นะครับ วู้บินไปนะครับ ไปที่ Big Air 360 เป็นยังไงฮะ โอ้ยแล้วใครมา tail whip ตรงนี้นะครับหมูไหนนะโอ้ จ็อบเรานี่เองต่อไปคุณเท่จากปากช่อง double peg ลงไปนะ manual ด้วยนะครับ และแม่งหยุดตรงนั้นไอ้ห่า 360 ลงหายไปไหนแล้ว <laughs> ยังอยู่กับ การซ้อมของ BMX นะครับ นี่นะครับผมแข้งอาร์มสไลด์นะครับจากเท่ปากช่อง เจมส์นพรัตน์นะครับ double peg นะครับลงไปนะครับ ฝ่ายเจมส์ใช้ช่องด้วยนะครับนี่ double peg hard 180นะครับออกแม่งโคตรง่ายเลยนะครับแก๊งนี่ เป็นยังไงไป try slide กับ quarter pipe ด้วยนะครับ double peg over double peg Smith อีกนะครับผมอะไรก็มัวตัวแล้วพลาดท่า ขึ้นไปสวยๆงามๆครับ ต่อไปครับโอ้ยไอ้ดนนะครับไอ้ดนจาก ไอ้ครับ bar spin ไปครับไผ่ KKC ชิวออเดสมิธ ไอโอ้โหสุดยอดภาคไม่ทันเลย เอาเด็กแฟนแลนด์มาเล่นด้วยครับเด็กแฟนแลนด์ลงอีเวนต์ผิดนะครับผม ไปมาอย่างซิ่งครับ transfer มา manual แล้วครับแล้วขึ้นไปแม่งเบรกครับไอ้ห่าเอ้ยนะครับโอ้ยขึ้นเข้าไปนะครับ feeble ครับ บรรยากาศการซ้อมกันเล็กๆน้อยๆของ BMX นะครับผม BMX Street และ Park นะครับซ้อมรวมกันนะครับอยู่ที่ใครจะเล่นอะไรนะครับ โมจาก KKC ชิวออเดวัดเอ็กตี้วิปนะครับโอ้โหเป็นยังไงนะครับ
เจ็บเข่าครับ
เจ็บเข่าครับไอโมบอกนะครับ นี่นะครับไผ่ชิวออเดนะครับแอคจัดไอสัตว์เอ้ยนะครับ <laughs> ของแท้ มาครับ โอ๊ตจากชิวออเด KKC มานะครับผมเอามึงสายหน้าทำเฮียอะไรโอ้หิวข้าวว่างั้นเถอะ
คิดถึงลูก
นี่นะครับ over Smith ไปกับเจม NNB dolly double peg hard 180มึงง่ายจังวะชิบหาย ชิวๆครับ โอ้โหไป foot jam ตรงนู้นด้วยนะครับ ยังไงต่อเข้ามาที่ฟัดบ็อก nollie feeble โอ้โหจะ bar spin นะครับแม่งกล้องกูยาวเลยนะครับ double peg up โอ้โหสุดยอดครับเจม NNB และชาวแก๊งนะครับแก๊งโคตรเยอะ มาต่อครับนี่ครับ อูดดี้ครับนี่ไอแบ็กโชว์ครับกับรถใหม่สีม่วงของเขานะครับ We the People bar spin ไปนะครับหนึ่งทีนะครับ นี่เป็นยังไงครับแอคจัดไอสัตว์เอ้ยนะครับ <laughs> อ้าวหันมาอีกทีไอเฮียนั้นล่วงไปแล้วนะครับ ดีวอนกูล่วงไปแล้วหันมาอีกที <laughs> โอ้โหคุณแทนนะครับ KKC ครับ นี่นะครับมีกับตัวโอ้แน่นอนครับแทนสุดยอด มีขำกบเกลื่อนนะครับไอ้เฮียเล่นได้กับกูไหมไอ้แทนบอกนะครับ เนี่ยเป็นไงโอ๊ตหน้าตึงมาตึงหาพ่อเหมือนนี่ เป็นไงเป็นไง ใครก็ได้อะครับน้องๆไอ้เฮียเป็นไง <laughs> นี่ครับดูน้องกันครับโอ้น้องกันทำมาอะไรก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ย นี่น้องกันครับ double peg ครับโอ้โหกัน คุย นี่ครับมากับตีเชียงรายแล้วก็ปั่นขึ้นแบบเท่ๆโอ้โห
โอ้โหโปทองคำได้มาแล้วนะครับ ลงยูทูบเลย
อะไรกันครับน้องๆโอ้โหเสื้อสวยด้วย2ตัวเนี่ยโอ้โหใช้ได้นะใช้ได้นะใช้ได้นะ
เหลือไซส์ด้วยนะครับซักแล้วหดเลย
ไอ้เหี้ยนี่อะไรนะไม่ได้ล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 ะไอ้นี่ไม่ไรไม่ได้ละไม่ได้ละ ดูกันต่อนะแก๊งยังอยู่กับ งานไอ้ทุยอีกงานอีกการซ้อม BMX นะครับผม กีฬาแห่งชาตินะครับแก๊งเพลินๆไป ดูบักแทนกันดีกว่านะครับบักแทน tail whip ยังไง
บ่ายสองน่าจะเริ่มแข่ง เยอะสอบมากเลยนะ
โอ้ย bar spin ครับงามๆขำๆไป เฮ้ยตุ้มตาม บินมาข้ามไป นัดโลก็ทำได้นะครับตุ้มตามมาครับมากับเลนนี้แล้วเขายังไงฮะ แล้วก็ขึ้นเฉยๆแม่งเอ้ยแม่งไงกัดด้วยบอกมึงทำได้กูเปล่าไอ้สัสเป็นไงครับกับตูมตาม อ้าวไอ้เหี้ยเด็กแฟลตแลนด์ล้มอีกแล้วโอ้โหกูให้หันไม่ทันอีกแล้วว่ะ โอ้ยเด็กแฟลตแลนด์ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยเรา ไปครับแทนครับ วู้ฮู้ one eighty whip ว้าวไอ้แทนใจใจสี เป็นไง เนี่ยบอกมึงทำได้กูเปล่าทุกคนอย่างเงี้ยไอ้แทนบอกงั้นนะครับ เฮ้ยแทน แอคจัดไอ้สัตว์เอ้ยนะครับ มาอีกแล้วนี่นะครับเป็นไง one eighty ET โอ้ยแค่เสือกินขาดนุ่มดกตูดหาพ่อมึงเหงยแซด เฮ้ยโมเอาเว้ยนี่ one eighty whip มาโถเอ้ยกับชิวออเดย์หมู เฮ้ยอ้าวเป็นไงเป็นไงเป็นไงรถใหม่เฮียไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเงี้ย ไม่ได้แล้วไม่ชินซะแล้วรถใหม่ มาแล้วครับลุงเหลืองพามีนะฮะ เฮ้ของแท้นะครับของแท้ของแท้ เฮ้ ของแท้ครับมีผีเสื้ออยู่ที่ตูดด้วยนะคนนี้แต่เขาไม่ให้ดูนะครับมา อ๋อใช่ครับผม ตามนั้นแหละครับนี่ครับรถใหม่ เฮ้ยต้องงั้นดิว่าวัยรุ่นรถใหม่ นี่ไงเป็นน่วงก็เท่แล้วครับน้องๆ กลับตัวมาก็เท่แล้วครับ มาที่ handrail โอ้โหไอเป็กแบบ power ไอไผ่มองหน้าด้วยนะครับ บอกว่ามึงพากเฮียอะไรกวนส้นตีนมากเลย <laughs> โอ้หลุดเอาใหม่ได้ใหม่ได้ จริงปะน่ะ เอ้ยเอาจริงไหมสัตว์จะเปล่าป่าเจ๊ โอ้ย โอ้ย กูนี่ลงหลัง โอ้ย ไอ้เหี้ยรถเอารถไปไหนรถอยู่นี่นะครับน้องๆโอ้โห ในคอนเทนต์เลยสัส อย่างโหด สั่นเลยว่ะ มาแล้วนะครับน้องๆ หายไปกับสายลมรถอยู่นี่นะครับน้องๆ อันนี้เท่ดีไอ้เหี้ยล้มแม่งสุดยอดอยู่แล้วไอ้สัส โอ๊ยแม่งบอกรอบสุดท้าย
ใจ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โยโย่เป็นไงบ้างครับ กับบรรยากาศงานซ้อมคลิปเต็มๆรอแป๊บนึงนะครับ แก๊งๆอย่าลืม subscribe ไลค์แคร์ Rolls Channel